ขยัน ประหยัดซื่อสัตย์นะครับ เราประสบความสำเร็จแล้วจะไป เรียนหนังสือที่กรุงเทพ ก็ต้องเดินทางจากนี้ไปพุทธไธสง
อืม
22 กิโลไปขึ้นรถ แล้วก็ไปเมืองพลขึ้นรถไฟครับ
เดินไปเหรอคะ
แล้วก็ไปกรุงเทพเดินไปครับ
ค่ะ
เพราะเงินเตี่ยเนี่ยละ500นะครับแม่500ไปซื้อเป็ด
ค่ะ
ผมก็ขายเป็ด
ค่ะ
เป็ด450กว่าตัวครับ
จาก50 ตัว
ขายได้ 8,000 บาท ครับ
โอ้
ถึงได้แต่งงานนะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้เราอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะแล้วก็เป็น อีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่รู้สึกร่มรื่นมากนะคะเราอยู่กับคุณสมบัติทองไกรรัตน์นะคะซึ่งถือว่าเป็นบุคคลท่านหนึ่งนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่เราควรเอาแบบอย่างเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติงานแล้วก็การสร้างตนนะคะจากความยากลำบากและได้ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจทั้งหน้าที่การงานพร้อมทั้งครอบครัวกันด้วยค่ะเดี๋ยวเรามารู้จักกับท่านกันเลยค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ป๋าสมบัตินะคะค่ะที่นี่เขาเรียกป๋าสมบัติใช่ไหม
ครับผม ปานสมบัติครับ
ป๋าสมบัตินะคะ
ใช่ครับ
ค่ะป๋าคะก็เห็นทาง ในประชาชนในพื้นที่ที่นี่นะคะเขาคุยถึงป๋าบอกว่าป๋าเป็นคนใจดีเป็นคนใจกว้างแล้วก็มีอัธยาศัยดีมากแล้วก็เลยอยากจะทราบว่าเอ๊ะทำไมป๋าเป็นใครมาจากไหนถึงได้ชนะใจ
ครับ
ผู้คนหรือว่าประชาชนที่นี่กันมากเลย เมื่อก่อนนี่ป๋ามาจากไหนคะหรือว่ายังไง
ผมเป็นคนที่เกิดอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ
อ๋อป๋าเกิดที่นี่
จังหวัดมหาสารคามครับเกิดที่นี่เองฮะ
คุณพ่อคุณแม่มาจากที่ไหนคะป๋าคะ
พ่อเตี่ยนี่มาจากประเทศจีนครับ
โอ้มาจากประเทศจีน
ครับแล้วก็มาอยู่มหาสารคาม
ค่ะ
เป็นพนักงานล้างขวดเหล้า40ของโรงงานสุราไทยเรือง
ย้อนไปนี่กี่ปีคะโทษนะคะป๋าย้อนไปนี่ตอนเตี่ยมานี่จะเตี่ยเคยเล่าให้ฟังไหมคะป๋าว่า
จังหวัดมหาสารคาม 100 กว่าปีแล้วครับ
มา โอ้โห 100 กว่าปีนะคะคุณผู้ชมคะ
ถ้าเดี๋ยวนี้นะ
ถ้ารวมนะถึงณปัจจุบันนี้ค่ะในความทรงจำตรงนั้นที่เตี่ยมาจาก
ถ้าปัจจุบันนี้นะ ครับ
ประเทศจีนมายังไงบ้างคะ
ครับ มาทางเรือครับแล้วก็มีเสือผืนหมอนใบครับ
เสือผืนหมอนใบค่ะ
ครับ
แล้วก็มาเริ่มต้นที่จังหวัดมหาสารคาม
มหาสารคามครับ
ค่ะแล้วเป็นยังไงต่อ
ทีนี้ส่วนแม่นะครับ เป็นคน อำเภอบัวใหญ่ บ้านทองหลางน้อยอำเภอบัวใหญ่ครับ
อือฮึ
แล้วก็มาเป็นลูกจ้าง
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอวาปี ร้านสหบูรณ์
อืม
ร้านสหบูรณ์นี่คือเป็นร้านที่ ตัวแทนขายสุราไทยเรือง
อืม
ครับแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ เห็นว่าเป็นคนดีทั้งคู่
ค่ะ
ก็เลยจับแต่งงานกันครับ
อ๋อไม่ได้จีบกันแต่ว่า
ไม่ครับ
ไม่เคยจีบกันเลย
ไม่เคย
<chuckles> นะสมัยก่อนเนาะถ้าผู้ใหญ่ว่าเห็นว่าดี
ครับ เห็นว่าดีก็ให้แต่งงานฮะ
อ๋อ อืมนั่นคือสมัยก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ ป๋าก็ได้ มาอยู่ที่
แต่งงานเสร็จก็
เป็น
ย้ายมาอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ
ค่ะ แล้วก็มี เตี่ยมีลูกกี่คนคะ
เตี่ยผมมีลูก6 คน
6คนป๋าเป็นคนที่เท่าไรคะ
ผมเป็นคนที่6
โอ้คนสุดท้อง
คนสุดท้องครับ
ค่ะ คราวนี้ ในความเป็นอยู่สมัยนั้นหรือว่าการดำรงชีวิตเป็นยังไงคะป๋า เมื่อก่อน
แต่ก่อนนี้อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ
ค่ะ
เป็นอำเภอที่กันดาร
อืมค่ะ
ไม่มีรถนะครับ จะไปมหาสารคามต้องใช้เกวียนครับ
ค่ะ
แล้วจะไป เรียนหนังสือที่กรุงเทพ ก็ต้องเดินทางจากนี้ไปพุทธไธสง
อืม
22 กิโลไปขึ้นรถ แล้วก็ไปเมืองพลขึ้นรถไฟครับ
แล้วความยากลำบากตรงนั้นมันสร้างอะไรหรือเปล่าคะป๋าอุ๊ยมันไกลจังเลยป๋าไม่อยากไปหรืออะไรมีในใจไหมคะ
ไม่มีครับคือเราทำให้เราเนี่ยมีมานะมีความอดทนครับ
ค่ะป๋าเห็นอะไรที่ต้องไปที่นั่นป๋านึกอะไร ว่าเราจะต้องไปให้ได้แล้วก็ไปทำอะไรที่ตรงนั้นมันจะได้อะไร
คือผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยากให้ไปเรียนหนังสือครับ
ค่ะ
เพื่ออนาคตข้างหน้า
ค่ะ
อยากให้รู้หนังสือหรืออะไรเงี้ยครับ
3
แรกๆก็เรียนอยู่ที่โรงเรียน บ้านปะหลาน
ค่ะ
8 ปีครับเข้าป.1 แล้วก็เรียนอยู่ถึงป.4 ถึงได้ไปเรียนต่อครับ
ป.4ไปเรียนต่อป
ม.1 ผมไปเรียนนะครับถึงม.6 ม.6 เรียนยังไม่จบครับ
ค่ะ
ได้เทอมที่2เทอมที่3ยังไม่จบ
ค่ะ
ทีนี้เตี่ยก็ป่วย ก็เลยมาดูแลเตี่ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไปเรียนต่อจนเตี่ยเสียชีวิต
ค่ะ
ครับ
แล้วพอ
เพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเอามึงทำไมไม่เรียนต่อ ผมบอกว่า กูไปทำเกษตร
อา
อย่าไปทำการเกษตร
ค่ะ
บอกอย่างนี้ครับ
อืม แล้วเพื่อนว่าไง
เราบอกว่า เอาทำมึง ทำเป็นเหนือทำเป็นไม่เป็นก็ต้องฝึกต้องทำครับ
ค่ะนะคะป๋าทำอะไร
เริ่มต้นที่แรกก็
ค่ะ
เพราะเงินเตี่ยเนี่ยละ500นะครับแม่500ไปซื้อเป็ด500ตัว เป็ดตัวหนึ่งสลึงหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เลี้ยงอยู่2 ปี เลี้ยงเป็ดเนี่ยไปบูชาข้าวแห้งวัดทองนพคุณ
ค่ะ
จากหลวงพ่ออุดม ครับ
ค่ะ
ปี๊บหนึ่ง2 บาท
อืม
แล้วข้าวเปลือกนี่สมัยก่อนถังละ2 บาทครับ10 สลึง ครับ
อืม
ทีนี้เป็ดเนี่ย6 เดือนเลี้ยงอยู่6 เดือนครับเป็ดไข่ วันแรกครับเป็ดไข่อยู่15 ฟอง แต่วันที่2เนี่ย45 ฟอง
ค่ะ
ครับ ผมก็ภูมิใจเลย
ค่ะ
<laughs> ทีนี้ไข่เป็ดเนี่ยผมก็
ตรง ค่ะ
หาบส่งร้านอาหารนะครับ อันไหนที่ขายไม่หมด
ค่ะ
ผมก็ทำไข่เค็ม
ค่ะ
แล้วก็ไปเอา บ้านเราเรียกว่าขี้กระทาเกลือครับ
ค่ะ
ที่มันขึ้น เกลือที่ท้องนาเขาครับ
ค่ะ
มาปั้น แล้วก็ใส่เป็นลังลังละ50ครับ
อ๋อ อืม
ทีนี้หาบไข่เป็ดไปขายที่ร้านอาหารเนี่ย
ค่ะ
ที่ผมแต่งงานเนี่ยก็คือน้องสาวเจ้าของร้านอาหาร ครับ
อ๋อค่ะไปก็คือส่งเป็ด
ส่งไข่เป็ด
ส่งไข่เป็ดไปเรื่อยไปเรื่อยก็เลยพบรัก
ครับ ผมรัก
พบรักสื่อไข่เป็ดอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ใช่
<chuckles>
ผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าเอาเห็นดีก็เลยให้แต่งงานกัน
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
ผมก็ขายเป็ด
ค่ะ
เป็ด450กว่าตัว
จาก 50 ตัวจาก 50 ตัวอืม
เป็ด400 กว่าตัวครับ ขายได้ 8,000 บาท ครับ
โอ้
ถึงได้แต่งงานนะฮะ
อ๋อต้องหาเงินมาแต่งงาน
<laughs> ใช่
จากการขายเป็ด
<laughs> ใช่ครับ
แล้วก็ได้แต่งงานนะคะ
<laughs> ได้แต่งงาน
ค่ะแล้วมีลูกกี่คนคะ
มีลูก5 คน
ค่ะ
ลูกผมครับ
อ๋อเป็นชายหญิง
ผู้หญิง3ผู้ชาย2ครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ เรียนจบแล้วก็มาทำธุรกิจนะครับการค้า
ค่ะ การค้า
ทุกคนครับ ก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จนะครับ
อืม เลี้ยงเป็ด50ตัวที่เริ่มต้นจากเป็ด
500ครับ
500อ่ะตอนแรกนี่จะเป็ด
500 ตาย26ตัวครับ
500 ตาย26ตัว
ครับ
อืมนั่นก็คือลองผิดลองถูกมาไม่เราไม่เคยเราไม่เคยเลี้ยงมาก่อน
ใช่ ไม่เคยครับ
คิดยังไงถึงเลี้ยงเป็ดคะ
ก็คิดว่าก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วก็ทำอย่างนี้ก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ที่ดินเราก็ยังไม่มี
ที่ดินยังไม่มีครับ
ค่ะ
ใช้ที่สวนพุทธ
ค่ะ
เป็นเล้าเป็ด
ค่ะ
ครับ
อ๋อนั่น
ทีนี้พอได้ขายไข่เป็ดก็ ซื้อที่ดินบ้างนะครับ
ค่ะ
ทีละไร่
ซื้อทีละไร่
เดี๋ยวก่อนเนี่ยไร่หนึ่ง1,300 1,200ครับ
ค่ะ
แถวสี่แยกนี่ ซื้อทีละไร่
ค่ะ
ทีนี้เดือนหนึ่งนี่ผมมีค่าไข่เป็ดได้ประมาณ600-700
อืม
700นะครับที่เหลือ ก็จ่ายค่าที่ดิน เดือนนี้ค้างไว้อีกเดือนหน้าให้อีก ก็คิดว่า2 เดือน ที่ดินซื้อได้ไร่หนึ่ง ครับ
ค่ะ
จนครบ12 ไร่
ได้ที่ดินมาทั้งหมดแล้วป๋าคะแล้วเลิกเลี้ยงเป็ดเมื่อไหร่คะ
<laughs> นะครับ
ป๋าเลิกเลี้ยงเป็ดไหมหรือว่ายังเลี้ยงต่อมาเรื่อย
เลย เลิกแล้วครับทีนี้ก็มาซื้อจักรยาน
ๆเลิก เลิก ค่ะ
เก่าๆมาลื้อ
ค่ะ
แล้วก็ประกอบครับ
หลังจากแต่งงานแล้วก็เลยเลิกเลี้ยงเป็ดค่ะป๋าใน ความสำเร็จณปัจจุบันนี้นะคะ ป๋าเริ่มต้นยังไงถึงได้จับธุรกิจเหล่านี้ได้
ก็เริ่มต้นนะครับคืออย่างนี้ครับที่แรกนะครับก็ ซ่อมจักรยานเนี่ยนะ
ค่ะ
ได้เงินบ้าง ก็ไปซื้อที่นะครับ
ค่ะ
ซื้อที่ตามไร่ตามสวนตามนาอย่างนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ซ่อมจักรยานด้วย
อืม
ปลูกมะม่วงด้วย นะครับปลูกข้าวโพดด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ในเมื่อปลูกมะม่วงหลายมันเยอะนะครับ สุกแล้วก็ขายไม่ได้
อืม
ทีนี้ก็ใช้แบบกวนตาก
ค่ะ
ก็ขายไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยไปซื้อวัวมาเลี้ยง
ค่ะ
นะครับ2 ตัว
ค่ะ
ตัวละ450 บาท
ค่ะ
สมัยก่อนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ มะม่วงสุกนี่ก็ไม่ต้องไปขายครับ วัวกินหมด
เอาให้วัวกินหมดอ่ะ
<laughs> วัวกิน
อ่าเลี้ยงวัวค่ะ
นะ ตื่นแต่เช้ามันกินเลย
ค่ะ
เราตื่นไม่ทันหรอก
ค่ะ
ครับ
จากนั้นก็ พอมีที่ดินมีอะไร ครบแล้วนะคะแล้วป๋าเข้ามาสู่เกี่ยวกับเรื่องการค้าขายนี้ได้ยังไง
ก็
ในปัจจุบันนี้ถึงป๋าถึงได้ มีฐานะมั่นคงอย่างนี้ค่ะ
พอเลิกจาก จะทำสวนนะครับ
ค่ะ
ปลูกมะม่วงปลูกอะไรนะครับ
ค่ะ
เลิกเลี้ยงวัวนะครับ ก็ผมซ่อมมอเตอร์ไซค์
อืม
นะแล้วขายอะไหล่ลงสีนะครับ ได้เงินก็ซื้อที่ดิน ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ ซื้อที่ดินค่ะ
ซื้อที่นาอย่างนี้ครับซื้อเสร็จก็ให้เจ้าของเดิมทำต่อครับ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยมีที่ดิน
อืม เยอะเลย
ครับ ทีนี้พอหลังจากนั้นมาก็ มาทำปั๊มน้ำมัน
ค่ะ
หมุนหลอดก่อนครับ
อ๋อ
หลอดแก้ว5 ลิตรนะครับ
ค่ะ
พอหลอดแก้ว5 ลิตรขายดี
อืม
ก็ไปเสนอบริษัทเชลครับ
อะฮะบริษัทเชลค่ะ
บริษัทเชลก็เลยเอาถังมาตั้งให้
ค่ะ
สมัยก่อนนะครับพยัคฆ์ยังไม่มีไฟฟ้า
ค่ะ
ก็ใช้ คนหมุนเอาครับ
ค่ะ
ใช้ถัง
เออ
ทีนี้มีรถ ตามหมู่บ้านนะครับวิ่งมาตลาดมาพยัคฆ์ มาเติมน้ำมัน
ค่ะ
ถ้าเติมถึง80 บาท เจ้าของรถต้องมาหมุนช่วยครับ
อ๋อ
เพราะว่าสมัยนั้น
ว่า
โซล่าลิตรหนึ่ง80 ตังค์
80ตังค์
ครับ เบนซินลิตรละ1 บาท
ค่ะ
ครับ
โอ้หมุนจนกล้ามขึ้นเลย
ใช่ครับ
ต้องมาช่วยกันหมุนเออ
เพราะว่าไม่มีไฟฟ้าครับ
อ๋อค่ะ จากทำปั๊มน้ำมันแล้วมาทำอะไรต่อคะป๋า
ครับ ทีนี้พอทำปั๊มน้ำมันนะครับ ในเมื่อปีพ.ศ. 2512
ค่ะ
<coughs> พอดีมีหน่วย survey บริษัทจากทหารช่างจากนิวซีแลนด์ จะมาสร้างทางจากบลบือบุรีรัมย์นะครับ
อืมค่ะ
พอดีผมก็มีเพื่อน เรียนอยู่ด้วยกันครับที่กรุงเทพ มาเป็นอยู่หน่วย survey ทางและเป็นที่ปรึกษากฎหมายศูนย์
อืม
ร่วมกับทหารช่างนิวซีแลนด์
ค่ะ
เขาก็บอกผมว่ามีที่แถวนี้ไหม
อา
ผมบอกว่ามีแต่มัน ไม่เต็มอ่ะ
อืม
ก็เลย ตัดผ่านนี่ผมก็เลยบอกว่า ให้ขอซื้ออีกก่อน
อา
เพราะว่าประกาศ1 เดือนนี่ โอนซื้อขายได้นะครับ
ค่ะ ก็เลยได้ซื้อขายมี
พอถึง1 เดือนปุ๊บ
ที่ดินอืม
ครับ เพื่อนก็ให้เอาไม้นี่ปัก มันก็สระเวผ่านเลยครับ
อือฮึ
เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ที่มีที่ดินอยู่เดี๋ยวนี้ตรงสี่แยกนี่
ค่ะ ก็เลยได้ถนนขึ้นมาผ่าน
ใช่ ที่เรา
ผ่านที่เราค่ะแล้วจากได้มีถนนมีอะไรตัดผ่านที่เราแล้ว
ครับ
แล้วมีธุรกิจอะไรต่อเนื่องมาอีกคะป๋า
ก็มีผมมาทำปั๊ม มาตรฐานครับ
ค่ะ
มีไฟฟ้ามีอะไรเนาะอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาขยายปั๊ม
ค่ะ
นะครับ
และในการที่เราขายเครื่องดื่มขายน้ำดื่มขายอะไรเนี่ยค่ะป๋าเกิดขึ้นยังไงคะ
อ๋อ ขายเครื่องดื่มนี่คืออย่างนี้ครับ พอดีเนี่ย ลูกชาย คนโตนะครับ ไปเรียนอยู่หอการค้า ทีนี้ก็เลย ไม่จบแล้วไม่มีงานจะทำ
ค่ะจบมาแล้วไม่มีงานทำ
ครับผมก็เลยบอกเพื่อน
อ๋อค่ะ
ที่เรียนหนังสือด้วยกันนั่นแหละเฮ้ย ลูกกูไม่กลับบ้านไว้ พาไปตามหน่อย พอไปตามเจอบอก เฮ้ยกลับบ้าน กลับบ้านจะไปทำอะไรบอก
อือฮึ
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมีงานทำทำไง เขาก็เลยบอกผมว่าให้ไปขายเบียร์
อ๋อ
เอาไปขายเบียร์จะเอาทำยังไง ใบอนุญาตก็มี
ค่ะ
เดี๋ยว กูจัดการให้เหรอ <laughs> ครับ
เพื่อนนะ เพื่อนบอกจะจัดการให้
เห็นนี่แหละ
ค่ะ
ทีนี้ก็อยู่ประมาณสัก1 เดือนนี่แหละครับ <coughs> ผมก็เลยลงไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพก็ไปบอกกับพวกเฮ้ยเตรียมพร้อมนะที่จะ เป็นตัวแทนขายเบียร์นี่ ผมก็เลยไปบอก เขาก็เลยบอกฝ่ายการตลาดนี่ครับ ให้ออกใบอนุญาตเบียร์ให้ผมว่าหจก.สมบัติบริการ พยัคฆ์ เป็นตัวแทนจำหน่ายเบียร์ในเขตอำเภอพยัคฆ์
อืม
เขาเขียนให้ผมนี้นะ ผมก็เลยไปให้คุณสันติดู
อืม
คุณสันติ นี่
คุณ
ผมบอกว่าผมไม่เอาอย่างนี้
ค่ะ
ขายทั้งจังหวัด ผมบอกอย่างนี้นะ ทีนี้เอา ไอ้ห่าเราก็บอกมันนะให้เขียนขายทั้งจังหวัดมันไปเขียนอย่างนี้ <laughs>
<chuckles>
ทีนี้เขาก็เลยบอกใหม่ให้ไปเขียนใหม่อีกครับ
ค่ะ
ไปเขียนใหม่อีกเนี่ยเขาเขียนนะหจก.สมบัติบริการพยัคฆ์ เป็นตัวแทนจำหน่ายเบียร์ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
อืม
ผมบอกว่าเอาอย่างนี้กูขายแค่อำเภอเมือง
อ่า ใช่
บอกว่าให้ขายทั้งจังหวัด <laughs> ถึงจะเอาบอก <laughs> ทีนี้ก็ คุณสันติเลยว่าเมียไม่เฮ้ยเราเขียนเอง
ค่ะ
เขียนให้เอง เขียนด้วยมือคนสันตินะครับก็เลยได้เป็นเอเย่นเบียร์
งั้นก็เลยได้ใบอนุญาตอ่า
ครับในเมื่อปีพ.ศ. 2529ผมก็เอาไปให้สัมปทานมิตรออกใบอนุญาต
ค่ะก็คือทำถูกต้องตามระเบียบ
นะ ครับ
ค่ะแล้วก็ได้ขายจากตรงนั้นมา
นั่นล่ะ
ขอโทษนะคะแล้วการขายเบียร์หรือว่าการส่งเบียร์สมัยนั้นเนี่ยมันมีรถส่งหรือว่ามีอะไรส่งอีกใช่ไหมคะ
เราต้องไปบรรทุกเองครับ
การ บรรทุกเอง
ที่บางกระบือครับ
ค่ะไปบรรทุก
ต้องเอารถไป
อ๋อ
ผมไม่มีรถหรอกครับเพราะว่าตอนนั้นทุนยังไม่มีพอ
ค่ะ
ก็จ้างรถเป็นเที่ยวครับ
ค่ะ
รถพ่วงเขาไปบรรทุกข้าวไปกรุงเทพ
ค่ะ
ก็ให้ไปใส่เบียร์มาอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเวลาส่งตามร้านตามอะไรนี่ทำไงคะก็
ตามร้านเนี่ยครับเรามีรถปิกอัพนะครับ
ค่ะ
ส่งตามร้านทีนี้ไปตามร้านเนี่ย โดยมากมันก็ที่ก่อนนะครับ โดยมากก็ร้านอาหารนะครับ
ค่ะ
ตัวแทนจำหน่ายเบียร์ใน ตามร้านต่างๆเนี่ย มันน้อยครับ
ค่ะ
คือเราจุดคือตรงร้านอาหารก่อน
ค่ะ
ผมก็ไปกับลูกชายนี่ <laughs> ไปเช็ดตู้เย็นตู้อะไรเขานะครับ
ก็
ถือว่าเป็นการบริการ
การบริการทำความสะอาด
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พวกไปกินพวกอะไรเขาก็รู้
อืม
ว่าเรามีเบียร์ขายอะไรไงทีนี้ครับ
อา ค่ะ
ทีนี้ร้านต่างๆนะครับที่อยากมาเป็นตัวแทนเรานี่ก็
อืม
มาติดต่อครับ เราก็ไปดู
อืม ค่ะ
สมควรไหม
ค่ะ
อันนี้จะผ่านไหม
ค่ะป๋าดูตรงไหนคะที่จะผ่านหรือไม่ผ่าน
ด้วยธุรกิจของเขาครับ
อ๋อค่ะงั้นก็ดูตรงนี้ด้วย
ครับดูว่า ถ้าเขาเป็นหนี้เราเนี่ย <laughs> มันจะเก็บได้ไหม
อ๋อ
อย่างนี้แหละครับ
ค่ะค่ะนั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นนะคะว่าเราก็ทำถูกต้องตามระเบียบตามอะไรนะคะการมีเพื่อนก็สามารถที่จะช่วยส่งเสริมให้เราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ได้ประสบความสำเร็จได้
ใช่ ใช่ครับ
นะคะค่ะแล้วตอนนี้ขยายไปถึงณปัจจุบันนี้ป๋าขยายไปถึงกี่จังหวัดกี่อำเภอแล้วคะสำหรับการเป็นตัวแทน
ขายใน จังหวัดมหาสารคามครับทุกอำเภอ
ค่ะสำหรับการขายเบียร์
ใช่ครับ การขายเบียร์เนี่ยครับข้ามจังหวัดไม่ได้
ค่ะ
ข้ามเขตไม่ได้ครับ
ค่ะ
โดนปรับ
อ๋อค่ะ
ครับ
งั้น ทีนี้ป๋าคะก่อนที่จะทราบว่าพอหลังจากธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการขายเบียร์ขายอะไรเนี่ยเราก็ทำตามกฎกติกาตามระเบียบอะไรแล้ว ป๋าอายุขนาดนี้ป๋าปล่อยวางให้ลูกหลานทำหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้ให้ลูกๆครับ
ค่ะ
นะแบ่งธุรกิจทุกอย่างครับให้ลูกๆครับ
ค่ะ
ขายเบียร์นี่ก็มี2 คนลูกสาวครับ ลูกสาวคนเล็ก
ค่ะจากประสบความสำเร็จในเรื่องของการขยายตรงเรื่องของเครื่องดื่มเรื่องของเบียร์แล้วตอนนี้ป๋าทำอะไรต่อยอดบ้าง
ครับ ทีนี้มีที่นะครับ เราก็ถมที่ครับนะครับถมที่ เพื่อให้เป็นจุดสนใจของ พวกที่จะมาเช่าครับ
อืม
มาอย่างว่าบริษัทใหญ่ๆนี้นะฮะ มาเห็นที่เราเนี่ยเขาก็สนใจนะครับเดี๋ยวนี้ธุรกิจคือ มีที่ดินเนี่ยให้เช่าครับ ทุกวันนี้นะ
อืม ค่ะ ก็ หลายหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ
ครับ
มีธุรกิจให้เช่าที่ แล้วก็มีอะไรอีกสร้างอาคาร
แล้วก็สร้างอาคาร ให้เช่าครับ
ให้เช่า
ครับ
ค่ะแล้วป๋าดูแลไหวเหรอคะ
ก็ลูกๆครับ
ให้ลูกๆใช่ไหมคะ
ลูกๆครับเป็นคนที่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครมาติดต่อโทรมาผมเนี่ยว่าไปที่ออฟฟิศ
อา
ก็ลูกอยู่ครับ
งั้นก็คือสร้างธุรกิจให้ลูกได้ขยายกัน
ใช่ครับ
พอเพียงแล้วแล้วมีลูกกี่คนคะ
มีลูก5 คน
ค่ะ
ลูกผมครับ
อ๋อเป็นชายหญิง
ผู้หญิง3ผู้ชาย2ครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ เรียนจบแล้วก็มาทำธุรกิจนะครับการค้า
ค่ะ การค้า
ทุกคนครับ ก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จนะครับ
อืม ป๋าคะ
ครับ
จากที่ป๋าได้ประสบความสำเร็จทั้งทางด้านธุรกิจทางด้านครอบครัวลูกๆก็ประสบความสำเร็จกันแล้วนะคะ
ครับครับ
แล้วมีอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้เราสนใจในส่วนของการปฏิบัติของป๋ามากเลยนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการทำเกษตร
ทำเกษตร
ค่ะซึ่งเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็ป๋าลงมือทำด้วยตอนนี้ป๋าขอโทษนะคะป๋าอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
ครับครับ ผม83ครับ
ป๋าสมบัติอายุ83ปี ป๋าทำการเกษตรตรงนี้ มันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้างหรือว่าสนใจยังไง
มีความสุข มีความสุขในด้านจิตใจครับ
ค่ะ
ทุกอย่างคืออย่างไปทำนาอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ทำนาแล้วก็ ถ้าเราทำถูกหลักการนะครับ มันก็ได้ผลผิดสูงครับ
ค่ะ
อย่างนี้นะ
นี้ป๋าก็ปฏิบัติตามรอยของพ่อหลวง
รอยพระบาทของพ่อหลวงรัชกาลที่9ครับ
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้เลยลงมือทำด้วยเลย
ครับทำเลยครับ
ค่ะมี ป๋าเริ่มต้นทำอะไรมั่งคะตอนนี้
ก็มีแบบว่าโคกหนองนาอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
มีสระ
ข้าว
มีปลาแล้วก็ทำนาด้วยครับ
ค่ะทำนานี่ทำนาเนี่ยค่ะ ทำนาเหมือนคนทั่วไปหรือเปล่าเหมือนปัจจุบันนี้ที่เขาทำกันหรือเปล่าคะนาหว่านหรือว่า
ทำเหมือนคนสมัยเก่าครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่ทำนาหวานเป็นทำนาดำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นาดำเนี่ยครับนาไร่หนึ่งนะครับ จะปลูกข้าวได้ 6,400 ต้น ห่าง50 เซน
ห่าง50 เซนค่ะ
นะครับ แล้วก็ตกก้าเนี่ยข้าว1 กิโล ต่อ1 ไร่
1 กิโลต่อ1ไร่
ครับ
น้อยมากเลยนะคะป๋า
ไม่น้อยเราจะได้ผลผิดเนี่ยครับสูงครับ
ค่ะ
ข้าวมันจะแตกรวงแตกกอครับ
ค่ะ อ๋อจาก
กอหนึ่งก็ประมาณ20 รวงอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ มัน
รวงหนึ่งนี่มันจะมีข้าวถ้ามัน สมบูรณ์นะครับ ก็ประมาณ100 กว่าเม็ด
ค่ะ
ประมาณ110 เม็ด120 เม็ดครับ
งั้นใน หลักการนี้ป๋าทำแล้ว
ทำมาตลอดครับ
ได้หนึ่งไร่ได้เท่าไหร่คะได้ข้าวเท่าไหร่
ได้เข้าตันกว่าครับ
โอ้ตันกว่า
ครับ
เมล็ดพันธุ์แค่1 กิโล
ครับ
ได้ข้าวตันกว่า
ครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเราทำเยอะๆดีไหมคะ
ก็ดีครับแต่ไม่มีคนทำครับมีแต่นาหว่านหมดเดี๋ยวนี้
อ๋อ
มันไม่ไหวครับขาดทุน
ค่ะ งั้น
ถ้าทำงั้นขาดทุน
ค่ะงั้นทำน้อยดีกว่าใช่ไหมคะน้อยคือ
ดีกว่าทำมากครับ
โอเคค่ะงั้นก็นอกจากทำข้าวแล้วแล้ววิธีการเก็บผลผลิตล่ะคะเก็บเกี่ยว
เก็บผลผลิตเนี่ยใช้เกี่ยวครับ
ค่ะแรงคน
ใช้คนเกี่ยวครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มัดเป็นฟ่อน แล้วก็เอามา วางตากครับ
ตากตรงที่นา
ครับเอาทับกันขึ้นแล้วก็ เขาเรียกว่าล้อมข้าว
อ๋อ เขาเรียกว่าล้อมข้าวการตากแบบนี้เราไม่ค่อยเห็นเลยนะคะในปัจจุบันนี้
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ใช่ไหมคะแล้วเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างที่จะเห็นได้ยากมากแล้วทำไมเราถึงต้องใช้วิธีล้อมข้าวหรือว่าคนโบราณเนี่ยเขามีทฤษฎีแบบนี้หรือว่าหลักการแบบนี้ยังไงคะ
นี่ คืออย่างนี้ครับถ้าเราทำเป็นรอมข้าวขึ้นนะครับ ถ้าเราทำถูกหลักนะครับ
ค่ะ
ฝนตกก็ไม่เปียกนะครับ
ข้าวไม่เปียกเลย
ครับ น้ำมันจะไหลลงเลยครับ
ค่ะ
ถ้าวางถูกนะ
ค่ะ
ครับคือวางเนี่ยต้องให้ตรงกลางเนี่ยครับ ลมผ่านได้
ค่ะ
ลมผ่านได้ครับ ข้างบนก็ให้
อืม
ทับกันนี้
สามารถ อะฮะ
แต่ว่าข้างล่างต้องให้ลมผ่านได้
ค่ะงั้นก็คือ
ข้าวจะไม่เสียครับ
ข้าวไม่เสียด้วยการรอมข้าวของสมัยโบราณเนี่ยจะดีกว่าการที่เราเอามาตาก
ดีกว่าครับ
บนถนน
ครับคุณภาพดีกว่าอีก
คุณภาพข้าวดีกว่าด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ ป๋าอายุ83ปีเชื่อละว่าป๋าจะต้องมีของที่เราประทับใจหรือของที่แบบเตือนความทรงจำหรือของสะสมที่เราสะสมไว้งั้นเดี๋ยวเราก็คงจะขอชมนะคะว่า
ครับผม
เห็นป๋าสะสมของรักของหวงไว้เยอะป๋ามีอะไรบ้างคะที่ประทับใจแล้วก็สะสมไว้บ้าง
ครับ ก็มีของเตี่ยครับ ที่มาจากเมืองจีนครับ
มี
ที่เอามาจากเมืองจีนนะข้ามเรือข้ามอะไรมาครับ
อ๋อที่บอกว่าเสื่อผืนหมอนใบ
ครับมีหมอนมี ตะกร้ามีอะไรเนี่ยครับ มีอยู่ครับ
มาจากประเทศจีนเลย
ใช่ครับ แล้วมีไอ้ที่
ค่ะ
อะไรเขาเรียก <laughs> ไม้ไผ่อะที่ใส่เงิน
ไม้ไผ่ อ๋อถ้าบ้านเราก็เรียกออมสินเนาะที่เก็บตังค์
ครับ <laughs> ใช่ที่เก็บตังค์อ่ะ
เก็บออม
ครับ
งั้นก็กระปุกออมสินนี่ก็เอามาจากประเทศจีนเลย
ครับ ประเทศจีนครับ
งั้นก็เป็นเหมือน
ไม้ไผ่เป็นบ้อง
เตือนใจ อ๋อค่ะ
เจาะรู
แล้วป๋าเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ภูมิใจครับ
ถ้าพอภูมิใจใช่ไหมคะ
ครับ เดินรอยตาม
หมอน อืม
<laughs>
โอ้เดี๋ยวค่ะนอกจากเสื่อผืนหมอนใบแล้วนอกจากนั้นยังมีของสิ่งไหนคะที่ป๋ารักป๋าชอบมาก
อย่างอื่นแล้วครับ
ค่ะ จะมีไหมพวก อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เตือนใจให้ป๋าได้ ทำกินหรือว่าให้เตือนใจให้เราขยันอย่างนั้นเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะ
ครับครับ
เออพอมองเห็นแล้วก็นึกถึงว่านึกถึงเตี่ย
ความอดทน ครับ
อ๋อ
ของเตี่ยที่ทำมานะ
ค่ะ
จากไม่มีอะไรเนาะ
อืม ค่ะค่ะป๋าคะในเรื่องของการประสบความสำเร็จเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่เชื่อแน่ค่ะว่าป๋าน่าจะมีอะไรที่แบบ
ครับ
เป็นสิ่งเตือนใจหรือว่าป๋าใช้ จุดไหนหรือว่าคำพูดไหนของใครที่ทำให้ป๋าได้มีความอดทนหรือว่าประสบความสำเร็จได้ณวันนี้คะ
คืออาจารย์เคยสอนว่านะครับ เราพอใจในสิ่งที่ตนมีครับ แล้วก็ เรา ขยัน ประหยัดซื่อสัตย์นะครับ เราประสบความสำเร็จ
สิ่งเหล่านี้เองนะคะที่ทำให้ป๋าแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือของเตือนใจนะสิ่งเตือนใจจาก
ใช่ครับ
ที่เตี่ยได้หลงเหลือไว้ให้
เตี่ย ครับ
ค่ะป๋าคะวันนี้ก็ถือว่า
ครับ
มีความรู้สึกว่าแหมประทับใจแล้วก็รู้สึกฮึกเหิมในการที่เราจะทำความ
ครับ
ทำเจริญรอยตามหลวงพ่อหลวงด้วยเหมือนอย่างที่ป๋าทำก็คือทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ ครับ
พร้อมทั้งการที่จะต้องเป็นคนที่ขยัน
ครับ
นะคะซื่อสัตย์และก็ประหยัด
ประหยัด
สิ่งเหล่านี้เป็นหัวใจหลักก็
ครับ ทุกคนจะประสบความสำเร็จครับ
ค่ะก็ขอบพระคุณสำหรับป๋าสมบัติมากเลยค่ะขอบคุณที่มาถ่ายทอดในเรื่องราวของการสู้ชีวิตพร้อมทั้งการให้เราได้ประสบความสำเร็จตามรอยตากป๋าด้วยนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
นี่คือสิ่งสำคัญนะคะที่ทาง เยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่นะคะควรค่าแก่การที่จะหยิบไปใช้แล้วก็เลือกเป็นแบบอย่างนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับ คนรุ่นเก่านะคะสามารถที่จะนำมาปรับใช้กับคนรุ่นใหม่ซึ่งสิ่งที่บอกว่าขยันซื่อสัตย์ ประหยัดนะคะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นหัวใจหลักที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างป๋าสมบัติจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ